ตาพี่เลือกแล้วนะ ได้ค่ะ <laughs> ฮุบ สี่เหรอ เออ บวยคนอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ทึบชึบชึบชึบ <laughs> ฮะ หนึ่งสองสามสี่ ฮ่าฮ่าตาน้องแล้ว ไหนขอดูหน่อย ฮะ สองอืม หยิบมาเลย อืม หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่หนึ่ง สอง ถึงแล้ว <laughs> เรือเรื่องพวกนี้ดูสนุกเหมือนกันเลยนะฟาร์มเนี่ย search มาใน Google มา ที่เราที่เดียวกันที่เราไปนั่นแหละ นี่แม่แว่นดูแปลกจังเลยนะสีแดงไปซื้อมาใหม่เหรอ ใช่ วันนะนะฉันสลับเปลี่ยนแว่นบ้างนะพอดีเดี๋ยวแว่นฉันน่ะมีแต่ใส่สีดำเดี๋ยวฉันเบื่อคนอื่นก็เบื่อด้วยแหละ <laughs> เฮ้เฮ้น้องใส่แว่นด้วยเหรอ ใช่ <laughs> พี่ก็ใส่แว่นเหมือนกันแว่นกันแดดน่ะมาเปลี่ยนสีเหมือนเรนโบว์เลย <laughs> ลูกจ๋านิชา ทิก้า นิชาจ้าอย่ามัวแต่ว่าเล่นอย่างเดียวนะทำกันบ้านด้วย ทำกันบ้านที่หนูมีน่ะที่ครูสั่งอ่ะทำด้วยนะ ในหนังสืออ่ะ อ่าได้เลยค่ะเอ่ม ลูกเร็วๆนะทำเร็วๆเดี๋ยว ถ้าเล่นหนูถ้าหนูอ่ะทำเสร็จเรียบร้อยอ่ะหนูสามารถมาเล่นกับน้องได้อีกนะ จริงเหรอคะ ใช่จ้ะลูกน้องก็เหมือนกันมีกันบ้านอะไรที่ครูบอกไหม อ่าไม่มีค่ะ โอเคจ้ะ งั้นชีก้าอย่ามัวแต่เล่นด้วยนะอ่านหนังสือ หนังนิทานก็ได้นิทานโปรดหนูน่ะ ถ้าไม่ถ้าครูไม่ได้บอกให้อ่านก็ อ่านหนังสือนิทานเป็นนะลูกที่แม่ซื้อให้อ่ะ ได้ค่ะ เก็บของเล่นก่อนนะลูก ได้ค่ะ พี่แม่บอกให้เก็บของเล่น ใช่เก็บเก็บเก็บปุ๊บ ปะปะทำกัน ฮึบฮึบฮึบ อือฮะ วุบ ปะไปอ่านหนังสือนะก็ครูไม่ได้บอกนี่ ไปอ่านนิทานน่ะอ๋อได้ค่ะ อ่ะพี่จะเรียกนิทานให้นะ เออนี่นี่ไงนิทานของพี่ ได้ค่ะ มันเป็นแบบเล่มภาษาไทยนะ มีภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างด้วยตรงนี้ อ่านไปนะพี่ต้องทำกันบ้านน่ะ อืมปากกา อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงปากกาสีฟ้าครูบอกให้ใช้เหมือน ฮึ ไหนหนังสือเล่มไหนน่ะ มันต้องมียางลบด้วยเดี๋ยวเขียนผิดฮึบ พี่พี่พี่เป็นอะไรเป็นอะไรเออฮะ เออนอนนอนฮะนอน เออ นอนนอน ฉันหิว นอนนอนเฮ้อไปบอกแม่เร็วแม่คะแม่คะ เป็นอะไรจะลูกทำไมต้องเสียงดังโวยวายด้วย ใช่ลูกเป็นอะไรฮะ เจอเจอเจอหนอนค่ะ เจอหนอน ใช่ค่ะ พ่อแม่ช่วยจัดการมาเลยค่ะหนูหนูกลัวหนอนค่ะ ใช่ใช่ใช่หนอนหนอน ลูกพ่อนั่งอยู่นี่มันไม่ได้สำคัญเลยเลย หนอน ลูกเห็นหนอนใช่ไหมใช่ค่ะเออแม่จะทำยังไงกันดีคะเราต้องย้ายบ้านแล้ว ลูกแค่หนอนตัวเดียวเองลูกจะไปกลัวอะไรมันตัวเล็กกว่าพวกเราตั้งเยอะเราตัวใหญ่กว่ามันอีกนะ เฮ้ยลูกดูแม่นะ แม่ระวังด้วยนะคะ วิธีแรกนะถ้าเจอ หนอนนะ คือหยิบถ้วยนะ ลูก แม่มีถ้วยแล้วไงที่หนูใส่กิ้งก่าหนูอ่ะ ค่ะค่ะแล้วแล้วอะไรเหรอคะหนูกลัวค่ะ เฮ้ยมาตามแม่นะ แม่ระวังด้วยโอ้แค่หนอนตัวเดียวเอง นี่นะ หนอนไหมหนอนน้อยจ้า มามามาหนอนเข้ามาในนี้เลยนะ ฮึได้แล้ว แม่แล้วแม่จะมาทำอะไรคะแม่ก็จะใส่ในนี้ไว้แล้วแม่ไป ไปชั้นล่างเร็ว จะไปทำไมอ่ะ ไปเอาหนอนเนี่ยอยู่ข้างหลังบ้านหรือว่าหน้าบ้านข้างหน้า ปล่อยให้มันอยู่ตรง ที่ข้างนอกซะในบ้านมันไม่ค่อยมีใบไม้มากิน ไปไป อืม หนอนน้อยกลับไปอยู่ที่บ้านเธอนะ ก็ มามามาลูก โอ้หนอนแม่จะทำอะไรกับมันน่ะไป ลูก อ่ะถึงเวลาปล่อยหนอนออกไปจากธรรมชาติแล้วไปในธรรมชาติเลยหนอน บ้านกลับไปบ้านของเธอเลยนะ แม่จะทำอะไรหนูกลัวหนอนใช่ใช่ใช่ ดูนะวิธีหยิบถ้วยที่แม่หยิบออกมาใส่หนอน แล้วเราไม่ต้องทำอะไรมันนะเราแค่ปล่อยออกมันอยู่ในหญ้าอยู่ในพุ่มไม้กัน โอ้ค่ะ ไปเลยนะหนอนน้อย ฮึบ ไป ขอบใจนะฉันหาทางออกไม่เจอเหมือนกัน ฮ่า ว้าวย่าดูดีงำงำ แล้วทำไมคะหนอนมันไปแล้ว เห็นไหมหายไปแล้ว คุณผู้ชมคะถ้าใครเคยเห็นหนอนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะตอนนี้หมดเวลาพอดีระหว่างกลัวหนอนนั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะบ๊ายบายเฮ้ยหนอนมันน่ากลัวขนลุก ลูกจ๊ะกลัวหนอนอะไรกลับปล่อยให้มันอยู่ในพุ่มหญ้าซะ แม่ทำไมประตูเปิดอะไรนี่